มาสิมา มาไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของกินอร่อย เที่ยวกับพวกเรากินกับพวกเราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการก๊วนชวนเที่ยวครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมไปกินไปเที่ยวทุกซอกทุกมุมทั่วประเทศไทยเลยนะครับต้องไปกับผมครับเฮียซงจากภัตตาคารเล่งหงพระราม2และสุขุมวิท62คนเดิมครับและนอกจากนั้นครับเรายังมีเหล่าน้องๆก๊วนชวนเที่ยวเป็นหนุ่มหล่อสาวสวยพาท่านผู้ชมไปเที่ยวทุกที่เลยครับที่ผ่านมานะครับคุณมะเหมี่ยวเนี่ยครับพาเราไปเที่ยวที่ตลาดน้ำตลิ่งชันกับลุงสุรเดชเรียกว่าเที่ยวกันแบบล้านลาสนุกสนานช็อปกระจายกินกันแบบกระจุยมาเลยนะครับและวันนี้ครับทั้งน้องมะเหมี่ยวก๊วนชวนเที่ยวและลุงสุรเดชก็จะล่องเรือพาพวกเราไปเที่ยวชมบรรยากาศความสวยงามของการท่องเที่ยวของเราในวันนี้ครับ ช่วงก๊วนชวนเที่ยวสนับสนุนโดยฟิล์มกรองแสงไฮคูลเย็นไม่กลัวแดดเลคอนโปรดักคาร์แอ c เซสซอรี่ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์มีจำหน่ายตามร้านประดับยนต์ชั้นนำทั่วไป
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและเฮียซงค่ะ วันนี้มะเหมี่ยวจะพาไปเที่ยวกันที่วัดเกาะค่ะ เพื่อไปสักการะหลวงปู่ทองและหลวงพ่อดำที่ได้รับคำล่ำลือและศรัทธามากๆนะคะ จากนักท่องเที่ยวทั่วโลกเลย แต่วันนี้เนี่ยการท่องเที่ยวของเราจะเดินทางโดยเรือค่ะ โดยจะขึ้นจากท่าน้ำตลาดน้ำตลิ่งชัน ว่าแล้วเราไปเที่ยวกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะมะเหมี่ยวก็อยู่ที่จุดที่จะมาซื้อตั๋วนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปที่วัดเกาะกันแล้วไปไหว้พระกันค่ะ ไปค่ะคุณลุง
ท่านผู้ชม ครับชมสวนกล้วยไม้ด้วย
ตอนนี้หนูพร้อมแล้วอยากไปมากเลย
สองที่ครับ
สองที่ โอเค
ครับมาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
มาแล้วครับ
ไปกันค่ะ พร้อมแล้ว
ไปเลยเนาะ
เย่ไป
เย้
เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของกินอร่อย เที่ยวกับพวกเรากินกับพวกเราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว
เรานั่งชมบรรยากาศค่ะ
ครับ
ตอนนี้อยู่ในเรือแล้ว
เป็นเรือหางยาว
ค่ะ บรรยากาศรอบๆข้างนี่แบบแต่ละบ้านจะมีศาลาเล็กๆกันเนาะ
ครับมีบันไดสำหรับอาบน้ำที่นี่เขายังใช้น้ำอาบที่นี่อยู่นะ
อาบน้ำได้ด้วยเหรอคะคุณลุง
ครับ ยังอาบน้ำเล่นน้ำอยู่ค่าออกซิเจนในน้ำของตลิ่งชันเนี่ยมีมากทีเดียวฉะนั้นจึงเป็นที่อาศัยของบรรดาฝูงปลาอะไรต่างๆครับ
ค่ะ ค่ะ ปูปลาแบบสัตว์เล็กสัตว์น้อยในน้ำก็เยอะแยะใช่ไหมคะค่ะ
ครับ ครับเดี๋ยวจุดแรกที่เราจะไปวัดเกาะกันก่อน
เราจะไปวัดเกาะ
ฮะคือตลิ่งชันนี่มันมีสภาพคล้ายเกาะนะครับมีคลองล้อมรอบในตัววัดเกาะเองก็จะมีคลองล้อมรอบ
อ๋อ ค่ะ
ภายในบริเวณวัดเกาะเนี่ยก็จะมีหมู่บ้านมีโรงเรียนมีอะไรต่างๆนะ
อ๋อ มีเป็นชุมชนชุมชนหนึ่งเลย
ฮะเมื่อก่อนนี้ราชการย้ายมาอยู่ที่บริเวณวัดเกาะนี่ คือจะไปไหนต้องไปทางเรืออย่างเดียว
อ๋อค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็ไปทางเรืออยู่นะฮะรถยนต์เข้าไม่ได้นะฮะรถยนต์เข้าไม่ได้
ก็ต้องซื้อเรือ ใช่ไหมคะซื้อเรือ
ก็ส่วนมากก็จะมีเรือโดยสารด้วยซื้อเรือเองด้วย
อ๋อ
มาสิมา มาไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของกินอร่อย เที่ยวกับพวกเรากินกับพวกเราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว ลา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  เร็วสิเร็วเร็วสิเร็วเร็วไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของกินอร่อย เที่ยวกับพวกเรากินกับพวกเราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว มาสิมา มาไปด้วยกัน
ขึ้นแล้วนะ <laughs> ขึ้นเรือแล้ว
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่วัดเกาะค่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระกันครับ
เดี๋ยวเราจะไปสักการะหลวงพุทธรูปกัน
พระพุทธรูปนะครับ ครับหลวงพ่อดำ312 ปีนะครับ
โอ้
โอเคนะครับ
เก่าแก่มาก
กินกับพวกเราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว ลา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  เร็วสิเร็วเร็วสิเร็วเร็วไปด้วยกัน
นี่เราจะสังเกตได้ไงครับเวลาเราเข้ามาคุณมะเหมียวทราบไหมครับว่า
ค่ะ
เวลาเขาเข้ามาในโบสถ์แล้วพระองค์ไหนเป็นพระประธาน เราก็ดูจากว่ายอดฉัตรอยู่องค์ไหนองค์นั้นก็คือพระประธาน
คือพระประธานใช่ไหมคะ
ครับผมอันนี้เราสังเกตอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
นะอย่างหลวงพ่อดำนี่ท่านก็300 กว่าปีแล้วนะครับ
โอ้
เป็นวัดเก่าแก่ครับวัดเกาะนะครับ
เก่าแก่มาก สาธุ เฮงเฮงเฮงรวยรวย งานเยอะๆคุณผู้ชมดูรายการเยอะๆค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปไหว้หลวงปู่ทองด้วยนะครับเดี๋ยวเรากราบลาท่านก่อนนะครับ
ค่ะ ไปลาเดี๋ยวกลับตาเนาะ ค่ะ ไปลามาไหว้เนาะ
ครับ
ค่ะ
คือเข้าโบสถ์เข้ามีพระพุทธรูปทุกครั้งต้องกราบทุกครั้งครับเมื่อมาถึง
อืม
ความสุขอย่างนี้จะกลับมาอีกครั้ง เที่ยวสนุกกับทริปเที่ยวเจาะลึกกินอร่อยนอนสบายที่กุ้ยหลินหยางซั่ว ชมความสวยงามของวิวทิวทัศน์ภูเขาที่สวยงามของกุ้ยหลินที่ไม่เหมือนใครในโลก ล่องแพไม้ไผ่ไปตามลำน้ำพบมังกร แม่น้ำสายเล็กๆ ที่มีทิวทัศน์ภูเขาที่สวยที่สุดของกุ้ยหลิน ต่อด้วยความสวยงามของหินงอกหินย้อยที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ สวยงามดั่งสวงสวรรค์จนนักท่องเที่ยวพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเสมือนอยู่ในดินแดนแห่งเทพนิยาย ที่ถ้ำวังสวรรค์ ต่อด้วยการสักการะเจ้าแม่กวนอิมที่วัดเหนินเหยินที่โด่งดังและใหญ่ที่สุดของกุ้ยหลิน และพลาดไม่ได้กับเมนูที่เฮียสงสรรหา อยากให้คุณได้ลิ้มรสกับเมนูปลาแช่เบียร์เมนูสุดอร่อยของกุ้ยหลิน และเผือกคริสตัลอาหารจานเด็ดที่หน้าตาเป็นเอกลักษณ์ และอีกมากมายกับอาหารพื้นเมืองสูตรกวางสีทริปนี้พลาดไม่ได้ และไปเที่ยวกับเฮียซงเล่งหง กับกินเที่ยว Around the World on Tour นะครับ